สวัสดีค่ะเจอกันครั้งที่เจ็ดนะคะนอมกลราดาสามครั้งบัดนี้วันครั้งที่เจ็ดตรงกับวันที่สิบหกพฤศจิกาย,ยนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพระเจ้าลาังสาวสา,วสาวมารถนอก ขอปลิ่งวาจาสาทยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอาจารยะบูชาแด่องค์พระควัมปฏิเถระเจ้าองคหลวงปูส่สมเดจลนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดจนครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามนีขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรยัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตข,ของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรเกี่ยวกับการสวดสาทยายาต่อไป หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาลีสุตตราคาชันตุเทวดาสัตธามัมุนิราชสุนันตุสักขโมฆะทางสักเคกยมีจารุเกิริสิคราตเตเดจันตลิเกมิมานีทีเปรละเถจะฆามีตารุมนาคานิเคหาวัตถุมีเคเตพุงมาเจยันตุเทวชลาทลับวิสมียาคันทพานาคาติดฐันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนางสาทวโมเมสุนันตุ ธรรมสวรรกาโลอัยยมพระทันตาธรรมสวรรกาโลอัยยมพระทันตาธรรมสวรรกาโลอัยยมพระทันตาสองกุศลธรรมสการสิทธิคาถาหนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัุปุตสะหนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัุปุตสะหนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะสามกุศลสัจจกิริยาคาถานติเมศรนงอัญังพุทดุเมศรนงวรังเอตนะสัจจวะวเชนะโสทิเมโหตุสัพปทานนติเมศรนงอัญังทำมโมเมศรนงวรังเอตนะสัจจวะวเชนะโสทิเมโหตุสัพปทานนติเมศรนงอัญังสังฆ สารนาวราอีเจนะสะจัวเชนะโสธิเมหโตุสัพพทาสี่บสวนมหาการุนิโกนาโถ ติอาธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอถายาสภปานินางปเรตาวะปรามีสภปตโตสัมโพธิมุตตะมังเอตินะสจัววัชเชนะมาหุนตัพพปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายาสภปานินางปูเรตาวะปรมีสภปโตสัมโพธิมุตตะมังเอตินัสจัตววัชเชนามาหุ่นตัวสภปัทวา ข้าบวชเสด็จมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกรังสมัยยังพระกวาสกเกสุเวทะติกาปิรัวัตุสมิงม,มหาวันเทพาตาพิคุสังเคณัสเตงปัจจามเติพิคุสเตหิสภีเหวะอรหันเตหิทัสศหิสโลกรธาตุหิธิวตาเยปุยนะสันนิปติตาหุนตีปะขวันตังทัสศนายนะพิคุสังคัญจารถกสจตุนันสุขาวาัติกายนัง เทวานาเอตัโคอยังโคปกัสเกสุเวรติกปาทุมิมหาวเนมหาตาพิคุสังเคนสพิงปจมติพิคุสเตหิสพิหววอรหันเตหิทัสจโกาตุหิตวตายยปุยนสนิพเตตาหุติะควัตาทัสนายยาิคุสังันจะุนามยังปนะปะจวาตินุปะสังกเมยมาอุปสังกมิตวะปวาโตสันติเกปัจเจกขาถาภาษามติอัตโกตาิวตาสยะาปีนามาภละวาปุริโสสามัญจิตังวภาสพาหังภาษาระยะาษาริตังวพาหัสมิเชยาอ เทวตาปัจจับตังพิวาเทวตาเอกมันตังถังสุเอกมันตังติตาโกเอกาเทวตาปัจจวัตุสันติกีมังค่าถังกภาสีมหาสมัยโยปวานัสสีเทวกายะสมะขตาอคตนมะอิมังธรรมสมยังทักขีตาเยวะอปาราชิตะสังคันติอัตโคอปาราเทวตาปัจจวัตุสันติกีมังค่าถังกภาสิตตตะพิโกโบสมาทังสุติตังอัตโนอุชุกามังสุสาราเิวเนตานิคายตวอินทิยานิระคันติกันธิตาติ อธิโขปราติวตาปะคะวะโตสันติเกอีมาคาถังอภาสิเตจวาขีรันเศตษฐวะปริคันอินทขีรังโอจามมีชาเตจันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุตันตาสุสุนาคาติอธิโขปราติวตาปะคะวะโตสันติเกอีมาคาถังอภาสิเยเกจิพุทธาสนาคาตาสีนาเตคฆมิสติอปายะปุมิปะหายยะมนุสังเทหังเทวะกายังปริภูริสันติเตอธิโขปะคะวะพิกุอามันเตสีเยปุยนาพิกเวทัศสุกะโลกะทาตุสุเทวตาสันนิปิตาหุนติตัฐาคตังทัสนายาพิกุุสสังะะจเเเเยปิิิตกวอ